เอาละ อัปเดตอาการเนี่ยเพื่อนๆพี่น้องๆรอฟังอยู่
ก็วันพุธเดี๋ยวรอไป
พุธที่ วันที่
23
พุธที่23กรกฎาคม
ไป สถาบันมะเร็ง
ที่ตรงราชวิถีใช่ไหม
ขอบคุณเพื่อนทำ DSI ที่ช่วย ติดต่อผอให้
ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้รักษาเลย
ยัง แล้วก็ เพื่อนดำ เจ้ายาจาก จุฬาภรณ์ ไหม ก็เดี๋ยวรอ ผล ขั้นตอน หรือแนวทาง
ก็จะก็เป็นอะไรแค่เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็น 100% ใช่ไหม
ใช่
เพราะยังไม่ได้รักษายังไม่ตรวจเลยถูกป่ะ แค่สันนิษฐานนั่นเอง
ตรวจชิ้นเนื้อไป
แต่หมอก็ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อ๋อ เป็นมะเร็ง small cell เป็นตัวดุ ตัวโหด
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นถึงขั้นไหนรักษาได้ยังเพราะยังต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ไม่บอก ใช่
ใช่ป่ะ ก็เหมือนไม่ได้ตรวจเลยทั้งนั้นแหละ
ยังเลย
ใช่ไหม ยังไม่
ยัง ไม่ได้รักษา
ทำการรักษาเลย พุธหน้าถึงจะต้องเอาใบส่งตัวใช่ไหมแล้วก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่อีกป่ะ
ง่าย สแกน ใหม่
แล้ว สแกนใหม่แล้วถึงจะรู้ว่าต้องรักษายังไงวันนี้ 2 เดือนแล้วนะเดือน2
ใช่
เดือนแล้วเนี่ย
3แล้ว
ไม่ทำอะไรเลย โอ้ชีวิต แล้วไงชีวิตช่วงนี้
สบายดี
เพื่อนเพื่อนพี่น้องๆหลายคนขอบคุณเอ้ยเป็นห่วง
ขอบคุณมาก เพื่อนเพื่อนพี่ๆ ทุกคน
ยังเหนื่อยอยู่ไหม หรือว่าดีขึ้น
ดีขึ้น
พูดได้ยาวขึ้นเหมือนเดิม
ใช่
ไอไหมไอจะไอน้อยลงนะ
ไป น้อยลง
หายใจดีขึ้นไหม
ครับ ดีขึ้น
ไหนมาหายใจลึกๆดิ
ขอบคุณ พี่นก ผีกัน
เพื่อนสุนันทามาได้เขาบุกไปเยี่ยมเลย
นั่นแหละ ใช่ มาครบเลย
แก๊งสุนันทาเลยนะ แก๊ง101โอเคไหมแก๊งบอลสวนโดม
มีบ้าง
แล้วตอนกลางคืนเป็นไงบ้างอาการมีไหม ที่ว่าร้อนหายใจไม่ออกเคยมีไหม
ไม่มี
ยังไออยู่
ก่อนแมวหลับสบาย
เอาที่อยู่บ้านนนท์เดี๋ยวบอกว่า อากาศร้อนหายใจไม่ออกเลยอาการเป็นไง
แน่นอก กินยานอนหลับ ครั้งแรก แล้วก็แน่นอก
อ๋อคือเรากินยานอนหลับเลยมีอาการแน่นหน้าอก ความดันเช็คอีกไหมทุกวันนี้เท่าไหร่
ปกติ
หัวใจที่ประจรปกติทุกอย่างปกติหมด เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อเลยครับว่า อาการของนายไทยวิทย์หรือจงวิทย์ สุกราบรุ่น101จะเป็นอย่างไรเขาไม่หมอไม่ได้ห้ามเหรอหมอห้ามอะไรไหมหรือว่าเขายังไม่รักษาดีไหมยังไม่รู้จะต้องห้ามอะไรบ้าง